สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ มาใส่ปุ๋ยกาแฟนะครับ ลูกท้อนะครับ อยู่ในสวน ลูกท้อนะครับ ยังไม่โตนะครับ ใส่ปุ๋ยกาแฟนะครับ ก็จะใส่อยู่ 2 ครั้งนะครับ ก็ประมาณพฤษภาแล้วก็มิถุนาแบบนี้ วันนี้มาใส่ปุ๋ยของพ่อนะครับ นี่นะครับ ต้นกาแฟ หลังจากฝนตกไปแล้ว เห็นไหมครับ ดอกมันดูนะครับ ดอกกาแฟ ดูนะครับ ก็หลังจากที่มันบานเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเหลือตรงนี้ เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ ก็ปีนี้กาแฟดกอยู่นะครับ ส่วนต้นแบบนี้ก็มันสูงเกินตัดแล้วให้มันงอกออกมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ต้นมันสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ปุ๋ย ก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยยูเรียนะครับ นี่นะครับ ที่นี่บ้านใหม่พัฒนาตำบลแจ้ซ้อนอำเภอปานจังหวัดลำปางนะครับ ปีนี้กาแฟดกนะครับ กาแฟดกมาก และตรงนี้ก็คือลองกองนะครับ ก็ดูนะครับ พื้นที่นี้สูงประมาณ 1,200 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ดูนะครับ ลองกอง นี่นะครับ ต้นลองกองนะครับ ลองกองใต้ออกเริ่มออกมาแล้ว ลองกองที่นี่เป็นเด็กอนุบาลอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเด็กอนุบาลอยู่เลยนะครับ ที่นี่ ดูนะครับ โอ้โหลองกองที่นี่นะครับ ยังเป็นเด็กอนุบาลอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ กาแฟนะครับ ตอนนี้กาแฟเท่าตาเขียดนะครับ ใส่ปุ๋ยกาแฟนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ โอ้โห ดกจริงๆนะครับ เล็กกว่าก้านไม้ขีดนะครับ ตอนนี้ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้บนดอยนะครับ